มากินมันเด้อจ้ะ อันนี้สีม่วง กัดแล้วล่ะ อันนี้สีขาว เราจะชิมดูนะคะว่าสีม่วงกับสีขาวอันไหนอร่อยกว่ากัน อันไหนแซ่บกว่ากัน มันหวานญี่ปุ่นสีขาว อันนี้สีขาว เคยกินสีเหลืองสีสีสีเหลืองหวานหวานจ้ะ เบิ่งสีขาวด้วย กินสีม่วง เนื้อนี้เป็นซุยๆ เนื้อนี้เป็นแน่นๆ เวฟไปพร้อมกัน แต่ลักษณะเนื้อของเขาบ่คือกัน เนื้อนี่แน่นเหนียว หวาน อันนี้จะเป็นผุๆ เหมือนกับ เหมือนกับอิหยังอะ ขนมฟู่ๆไหม อันนี้จะหวานเหนียวหนึบ อันนี้จะเหมือน ขนมถ้วยฟู กัดนี่จะซุยเลย มันเหนียว สองอย่างหวานคือกัน แต่ว่าเนื้อบ่คือกัน อันนี้จับกันเหนียวแน่น หวาน อันนี้เนื้อฟู ตกลงแซ่บคนละสไตล์ แซ่บคนละแบบ